มาที่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการศึกษาเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะอย่างที่ทราบกันดีว่ามีมติออกมาให้เลื่อนการเปิดเทอมไปเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งการเรียนออนไลน์ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งสำคัญค่ะเป็นชีวิตวิถีใหม่ของการเรียนเลยทีเดียวนะคะในส่วนหนึ่งค่ะของ AIS นั่นเองนะคะเป็นภาคเอกชนก็อยากจะสนับสนุนนะคะให้น้องๆเนี่ยสามารถเรียนออนไลน์ได้อย่างสะดวกประหยัดแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะด้วยวิธีการยังไงให้คุณผู้ชมคุณผู้ปกครองติดตามรายละเอียดกันคือ AIS เนี่ยเปิดให้รับชมช่อง ดี แอล ที วี ครอบคลุมการเรียนการสอนทุกวิชานะคะทุกระดับชั้นเลยตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกรวมถึงช่องอาชีวศึกษาด้วยค่ะก็คือ วี อี ซี ที วี แล้วก็ช่องการศึกษานอกโรงเรียนหรือว่า อี ที วี ครบทั้ง สิบเจ็ด ช่องบนแพลตฟอร์ม Digital AIS Play ทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอป AIS Play กล่อง AIS Play Box เว็บไซต์ แล้วก็ Apple ที วี ค่ะเพียงแค่เลือกเมนูเป็น Live ที วี นะคะแล้วก็เลือกช่องตามระดับชั้นเรียนก็คือช่อง เจ็ดร้อย ถึง เจ็ดร้อยสิบหก นั่นเองสามารถเข้าเรียนได้จากทุกที่ทุกเวลาแบบไม่จำกัดค่ายด้วยนะคะดูฟรีด้วยไม่คิดค่าคอนเทนต์ค่ะสำหรับทุกคนทุกเครือข่ายทุกอุปกรณ์ทั้งสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต พี ซี โน้ตบุ๊กแล้วก็โทรทัศน์เพื่อที่จะอุดช่องว่างทางการศึกษาตลอดจนเสริมสร้างความรู้จากติวเตอร์ชื่อดังด้วยค่ะในรูปแบบของวิดีโอ on demand ที่เข้าใจง่ายจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะตามต้องการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาจีนแบบ easy easy ติวฟรีเนื้อหา โอเน็ต แล้วก็เปิดโลกกับสารคดีกว่า หนึ่งร้อย ตอนเลยนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเสริมภูมิคุ้มกันในการใช้งานอินเทอร์เน็ตให้กับเยาวชนด้วยค่ะรวมถึงครอบครัวไทยก็สามารถเข้าไปดูไปเรียนรู้ทักษะความฉลาดทางดิจิทัลกันได้นะคะหรือที่เขาเรียกกันว่า ดี คิว ในรูปแบบของ Internet Active Multimedia ค่ะแล้วก็รวมถึงมีแอนิเมชันสนุกๆด้วยนะคะไปกันได้นะคะที่เว็บไซต์ AIS นะคะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ดี คิว นะคะย้ำเลยค่ะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะย้ำเว็บไซต์อีกทีหนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ดี คิว อืม
อืมเป็นอีกเรื่องดีๆนะครับในช่วงนี้
โครงการดีๆอีกแล้วว่าเอ
ใช
ไอ เอ่ส ตบมือให
ครั้บน้อง
มีโครงการดีๆตลอด
น้องพราวใช้ไหม
พราวเขาจะเรียนแบบมีตค่ะในห้องกับครูเลย
อื ม meeting เลยวิดีโอคอลอะไรอย่างนั้นเลยนะครับแต่ก็ต้องใช้เทคโนโลยีของ
ใช่ใช่
AIS อยู่ดี
ถูกต้อง
ในการใช้อินเทอร์เน็ตในเน็ตบ้านต้องดี
Wi-Fi AIS ค่ะ
นะครับ